สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ สาย Honda นะครับตรงนี้สาย Honda มาบ่อยนะครับ Nsr ตากลมนะครับคันนี้จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ งานสี powder coat นะครับคือสีอะไร 2K คือสวยสวยมากๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Nsr ตากลมคันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน 3 ปีนะครับ จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานเครื่องนะครับ งานอะไหล่นี่ ใหม่เกือบจะหมดเลยนะฮะ งานสี powder coat นะครับ ก็จะมีสีล้อนะครับ สีโครงสีอาร์มนี่เป็นสี powder coat นะครับ ชุดล้อที่เห็นอยู่นี่เป็นล้อของ CBR 150i นะครับ อันนี้แปลงมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ CBR 150i ล้อของเขาจะ ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างแล้วก็จะใส่ยางได้ใหญ่นะครับรถมันก็จะดูมิติ ดูมีมิตินะครับ ส่วนชุดสีนี่เป็นสี 2K นะครับ สวย มากๆนะครับ เงางามเลยนะครับ สีน้ำเงินขาวนะครับ ลายนี้ สวยจริงๆนะครับ นี่นะฮะ ถังน้ำมันก็ข้างในนี่ล้างเคลือบกันสนิมแล้วนะฮะ ก็คือหมดปัญหาสนิมแน่นอนนะครับ ส่วนชุดแผงคอก็ยกเป็นของ CBR 150i มาเลยฮะ ทั้งแผงคอแล้วก็กระบอกโชคนะครับ แล้วก็ชุดลงชุดล้อนะครับ เรือนไม้ นะครับ ไฟเตือนต่างๆนี่ขึ้นหมดเลยนะ แล้วคันนี้ระบบไฟครบทุกจุดเลยนะ นะฮะ ความเร็วขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นอุณหภูมิขึ้นนะครับ เกณฑ์น้ำมันขึ้นแล้วก็ไฟเตือนต่างๆนะครับ มือคลัตช์โดมิโนนะครับ ระบบคลัตช์ดี off run อะไรก็ใช้ได้นะครับ ประกับ TZM นะครับปั๊มเบรกก็เปลี่ยนมาใหม่ นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนด้วยนะ นี่นะ นี่นะชุดหน้าก็ของ CBR 150i นะมาทั้งปั๊มเบรกจานเบรกเลยนะครับบังโคลนหน้านะครับ ก็สวยงามดูมีมิติ นะครับ ความร้อนปกตินะครับคันนี้ผมไป test แล้วคันนี้ใส่เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือถังพักน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น เกียร์โยง เกียร์โยงมีบูชรองเกียร์โยงด้วยนะมันจะได้ไม่แนบชุดสีนะครับชุดสีด้านท้ายพวกเดือยพวกอะไรก็อยู่ครบนะฮะไม่มีหักเลยนะครับ กระทุ้งหลังก็เหมือนเบิกใหม่นะมีไล่น็อตเลนมาเป็นบางจุดสายน้ำมันเบรกของ HRC นะฮะตัวนี้หลายตังค์นะครับผมเก็บไว้ซื้อมานานแล้วก็เลยจับใส่คันนี้แล้วก็มีท่อสูตร1ใบนะครับของ HRC นะครับ นี่นะยางหลังก็จะดูแบบมีมิตินะครับ ป้ายทะเบียนแบบเก่านะครับ นี่นะล้อหลังเขาจะค่อนข้างกว้างหน่อยนะฮะนี่นะ ระบบเบรกหน้าหลังใช้ได้ดีนะโช้คหน้าหลังนี่ซับดีมากนะครับโช้คหน้าก็ไม่มีรั่วนะครับ นี่นะไอตัวเขาเรียกอะไรที่ห้อยของอะไรตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับ กุญแจ คันนี้กุญแจดอกเดียวขันได้ทั้งคันนะครับ เนี่ยสี่ล้อนี่เกือบ 100% นะสี่ล้อสีโครงชุดสีนี่ผมให้ไป 90% ขึ้นนะตำหนิน้อยมากนะครับรถปั้นมาแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ บางโซ่นี่ผมเบิกแท้ใหม่นะฮะ ตอนได้มาไม่มีแล้วก็ขาตั้งข้างเป็นของ CBR 150i นะอันนี้ก็เบิกแท้ใหม่นะครับ นี่ฮะ บาง ครอบสเตอร์ได้อยู่ครบนะครับเกียร์โยง คันนี้เป็นก๊อกน้ำมันซิ่งแล้วนะฮะ คาบูเดิมเมื่อกองครบนะครับโช้คก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคันนี้ นี่นะ สวยงาม นะครับ อันนี้ off run นะครับ ฟังเสียงกันเลยดีกว่า เปิดไฟก็นี่นะครับไฟสูง นะครับ ไฟเลี้ยว นะครับติดครบหมดนะครับระบบไฟ ทรงรถก็จะดูแบบสวยดูใหญ่ดูมีมิติมากนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นชุดล้อของเขา นี่นะ ระบบไฟเบรกอะไรก็ติดนะครับ นี่นะ ชุดกุญแจนะครับ ดอกเดียวขันได้หมดเลยนะครับ3จุด นะครับ ระบบวาล์วอะไรก็ทำงานปกตินะครับกล่องไฟเดิมกล่องวาล์วเดิมนะครับ ก็เอาไปก็พร้อมใช้เลยนะครับเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับคันนี้ เสียงเครื่องก็เงียบกริบนะครับ แน่นๆเงียบๆ ว่าลงว่ารอบอะไรก็ขึ้นนะ เสียงท่อถือว่าเสียงใสปิ๊งๆเลยนะเสียงไม่ดังมากนะครับเหมาะเอาไปใช้งานเอาไปขี่เล่นนะครับ ความร้อนปกตินะคันนี้ผมไปเทสแล้ว มาฟังราคากันนะครับ Nsr ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาทเอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมานะเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทัก มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะราคา 29,900 บาทนี่ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับแค่ชุดล้อชุดหน้าแล้วก็อะไรที่เขาเบิกมาครับงานทรงงานสีนี่สวยเนียนนะครับ เอาไปก็คือขี่หล่อๆนะครับแล้วลายนี้สวยมากๆนะครับผมชอบส่วนตัวเลยลายสีน้ำเงินขาวนี่ครับเราจะไม่ค่อยเห็น นะครับส่วนมากจะเห็นแดงขาวค่อนข้างเยอะ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับรถดูมีมิติใครคิดว่าคุ้มก็โทรมาได้เลยนะครับก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ